และทางฝั่งของอินเตอร์มิลานซีซั่นที่ผ่านมาจบในอันดับที่สามของตารางเซเรียอานะครับ กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Arena คุยก่อนเกม เช่นเคยนะครับผมก็ได้คัดคู่เด็ดๆนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันแต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมีคู่อะไรกันบ้างไปรับชมกันเลย กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ไปเริ่มกันที่คู่แรกของเรากันเลย ในวันนี้ก็คู่แรกของเรานะครับผมเป็นนัดกระชับมิตร เรดบูลเซาบวกพบกับอินเตอร์มิลานเตะกันในเวลาเที่ยงคืน สำหรับคู่นี้นะครับผมเคยพบเจอกันมาเมื่อปีที่แล้วคือปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ก็เป็นทางฝั่งของอินเตอร์มิลานที่สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ และมาที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางเรดบูลเซาบวกกันก่อนเลยโดยฟอร์มห้านัดหลังสุด ชนะไปสี่แพ้หนึ่ง และฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางอินเตอร์มิลาน ชนะไปสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่ง และสำหรับคู่นี้นะครับผมเรดบูลเซาบวกเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพของออสเตรียเป็นทีมชั้นดีที่ได้แชมป์ลีกออสเตรียนบุนเดสลีกาเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา และทางฝั่งของอินเตอร์มิลานซีซั่นที่ผ่านมาจบในอันดับที่สามของตารางเซเรียอานะครับซึ่งคะแนนก็เป็นรองอย่างแชมป์นาโปลี และลาซิโอที่อยู่ที่สอง ซึ่งในปีนี้พวกเขาก็ได้เสียลูกากูกองหน้าตัวเก่งโดยที่ได้ย้ายออกจากทีมไปซบยูเวนตุสไปเป็นที่เรียบร้อย และในคู่นี้นะครับผมผมก็ขอให้ทางอินเตอร์มิลานที่ดูเหมือนว่าภาษีนั้นจะดีกว่าทำให้เอาชนะเรดบูลเซาบวกไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็มาต่อกันที่คู่ต่อไปของเรากันเลยนะครับซึ่งคู่ต่อๆไปของเราก็จะเป็นคู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ และคู่นี้พานาติกไนกอสพบกับโอลิมปิกมาเชยเตะกันในเวลาตีหนึ่ง สำหรับคู่นี้และคู่ต่อๆไปนะครับผมผมก็ไม่สามารถหาข้อมูลที่เคยพบเจอกันมาก่อนได้ เพราะฉะนั้นเราก็ไปกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางพานาติไนกอสกันก่อนเลย โดยฟอร์มห้านัดหลังสุด ชนะไปสองเสมอสองและแพ้ไปหนึ่ง และมาทางฝั่งของโอลิมปิกมาเชยกันบ้างโดยฟอร์มห้านัดหลังสุด ชนะไปสองและแพ้ไปสาม และสำหรับคู่นี้นะครับผมผมก็ขอให้ทางโอลิมปิกมาเชยที่ดูเหมือนว่าจะเป็นรองที่จะสามารถเอาชนะพานาติไนกอสไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อสาม และคู่ต่อไปของเรา สโลวานบาติสลาวาพบกับมัคคาบี้ไฮฟา เตะกันในเวลาตีหนึ่งครึ่ง ก็เช่นเคยนะครับผมก็ไปเริ่มกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางสโลวานบาติสลาวากันก่อนเลย โดยฟอร์มห้านัดหลังสุด ชนะไปสอง เสมอไปสาม และฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางมัคคาบี้ไฮฟา ชนะไปสี่ แพ้ไปหนึ่ง ในส่วนของคู่นี้นะครับผม ผมก็ขอให้ทางมัคคาบี้ไฮฟาที่จะสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เรามาต่อกันที่คู่สุดท้ายของเรากันเลยนะครับ กลาสโกว์เรนเจอร์พบกับเซอร์เวต เตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า แล้วก็มากันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางเรนเจอร์กันก่อนเลย หรือกลาสโกว์เรนเจอร์นะครับผม ชนะไปหนึ่ง เสมอหนึ่ง และแพ้ไปสาม ต่อด้วยฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางเซอร์เวต ชนะไปสอง เสมอไปสาม และในคู่นี้นะครับผมสั้นๆง่ายๆเลย ผมขอให้ทางเซอร์เวตที่จะสามารถเอาชนะเรนเจอร์ไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือทายผลการแข่งขันกันได้นะครับ หากอ่านออกเสียงผิดพลาด หรือพูดติดขัดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้อีกรอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ